ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะมาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้มาทั้งเสียงฝนเสียงลมอีหลีเด้อเป็นตาย้านตาย้านหมู่เจ้าเอ้ยผู้ใดก็ตามนะคะถ้าอยู่บริเวณเบลเยียมนะคะกรุณาเนาะรักษาสุขภาพดีๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปไสมาไสนี่เบิ่งถนนหนทางดีๆเด้อจ้ามื้อนี้ลมแรงอีหลีแต่ว่าสาวสว่างนี่ก็ยังบ่รู้จักว่าชะตากรรมมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะคะ ลมนี่บุ้ยรถทั้งคันสิบ่ปลิวนะบ่นี่ ฟังเอาโลดหมู่เจ้า ฟังแต่ขนาดอยู่ในเรือนนะเนี่ยยังปานนี้นะ ถ้าเราออกไปข้างนอกสิปานใดนะคะทุกคน นี่เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะคะที่แรกๆสาวสว่างก็บ่คิดว่าสิได้มาเฮ็ดคลิปตอนนี้นะแต่ว่าหากอยากให้เบิ่งคักๆคือฟังเสียงตรงๆเลยมื้อเช้าบาดนี้ เห็นบ่ค่ะ ฟ้ามืดฟ้ามัวมาเลยนะคะ อยู่บ่ได้โดนเด้อหมู่เจ้าในลักษณะนี้เพราะว่า รู้สึกว่าลมมันสิแรงขึ้นกว่าเก่าแล้วนะคะ เบิ่งข้างนอกค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเหลียวพัดลู่วิบลู่วิบเลยหมู่เจ้าเอ้ยเบิ่งเอาเอาละค่ะ กลับขึ้นมาหากันคือเก่านะคะ โอ้ยหนาวหนาวข้างนอกหนาวอีหลีนะคะทุกคนอยู่บ่ได้โดนก็เลยพากันเข้ามานั่งหม้องเก่านะคะ เพื่อสิได้มาเม้าท์มอยกันคือเก่าเนาะค่ะ ตั้งกล้องก็ตั้งตามปกตินะคะก็คือเอาโทรศัพท์เรานี่ล่ะเพราะหยังตอนนี้สะดวกกับโทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็สิลองศึกษาเบิ่งว่าการใช้กล้องเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ คลิปก่อนหน้านี้มุ้ยได้ทิ้งทวนไว้ให้ทุกคนได้รับทราบเนาะค่ะว่า เห็นแต่สองเฒ่านั่งเฝ้าเรือนนะคะต่างฝ่ายต่างเฮ็ดงาน ลูกเต้าไปไสเบิดนะคะบอกตรงๆว่าสาวสว่างบ่มีลูกเด้อค่ะนะคะอยู่นำกันมาสิเข้า20 ปีแล้วก็บ่ทันได้มีลูกมีเต้ากันนะคะ เพราะหยัง ตั้งแต่เริ่มต้นนะ ตั้งแต่อายุประมาณ24 25 26นะคะ26ย่างเข้า27สาวสว่างก็อยากได้มีน้องแล้วคือกันเนาะค่ะ บังเอิญช่วงนั้นนะคะก็รู้สึกตะหงิดตะหงิดอิหยังสักอย่างอยู่ก็ว่าสิพากันไปตรวจอยู่นะคะ แต่ว่าเจ้าของนี่ตรวจมาแล้วสองรอบบ่รู้สึกอิหยังบ่มีอิหยังผิดปกติ ทุกอย่างมันโอเคเบิดไข้ก็บ่ฝ่ออิหยังก็บ่เป็นหยังทั้งสิ้นนะคะ บาดนี้ก็เลยถือโอกาส ได้กลับเมียเมืองไทยบาดนี้ กลับไปยามพ่อยามแม่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า <coughs> ฝั่งของคุณชายนี่ เริ่มแบบว่าบ่ายเบี่ยงบ่อยากไปตรวจนั่นเองเนาะค่ะเพราะหยังเพราะแกรู้อยู่แล้วว่า แกเป็นอิหยังมุ้ยก็บ่ทันได้รู้จักหยังมากมายเพราะว่าเราก็เป็นช่วงในระหว่างเขาเอิ้นว่าวัยที่อยากจะมีลูกมีเต้าแล้วนะคะบอกง่ายโลดเนาะค่ะ อยากจะมีคนสืบสกุลให้เขาแล้วแต่บาดนี้ไปหาหมอปุ๊บ หมอก็เลยว่า คุณ สามารถเข้ามาตรวจได้ ว่าซั่น บอกเขาเข้าไป หมอก็เลยว่า อุ๊ย คุณเป็นหมัน ว่าซั่น เพิ่นบอกจั่งซี้เนาะค่ะ เอ้า ข้อยจักสิเครียด จักสิขม จักสิขื่น เพราะว่าต่างฝ่ายต่างบ่มีลูกอยู่ก็จริงนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างโสดอีกต่างหาก นั่นคือสิ่งที่มันแบบว่าเฮ็ดให้เรารู้สึกนอยขนาดหมู่เจ้า นอย นอยบ่อยากสิ แม้กระทั่งสิเว้ากับแฟนนี่ก็บ่อยากเว้าเลยนะคะ เพราะว่ามันเจออาการหนัก เจออาการหนักอีหลี เพราะผู้หญิงคนใดก็ตามนะคะ ถ้าอยู่กินกันอยู่โดนๆแล้วอยากมีลูกมีเต้ากันนี่ ต้องคิด ต้องคิดหลายเติบ เป็นหยังเขาบ่อยากมีกับเฮาทำนองนี้แม่นบ่คะ หรือว่าเฮามีข้อผิดบกพร่องตรงใดทำนองนี้เนาะค่ะ แต่ปรากฏว่ามุ้ยได้ไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว หมอบอกมาจั่งซั้นแล้ว ใบตรวจออกมาเรียบร้อย โอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย แฟนนั่นก็เลยบอกความจริงเนาะค่ะ ฮู้จักตั้งแต่อายุ 18 19 ปี เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไข้คางทูมน่ะหมู่เจ้า ไข้คางทูมตั้งแต่สมัยตั้งแต่กี้มันรักษายากแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็สิมีวัคซีนเนาะค่ะทุกคน แล้วบาดนี้มันไปลงกินน้ำเชื้อหมู่เจ้า มันก็เลยเป็นนะคะ เขาเอิ้นว่ามันเป็นอิหยังล่ะ เป็นหมันโดยปริยายเลยนะคะ โดยที่เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันทั้งสิ้นเลย จั่งซั้นเลยนะคะ ก็เลยเว้าว่า ถ้าว่าจั่งซั้นฉันสิไปเฮ็ดกิ๊บเด้อ บอกเขาจั่งซี้เนาะค่ะ ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าบ่ให้เมียไปเฮ็ดกิ๊บบาดนี้ บ่ให้เฮ็ดกิ๊บ บ่ให้เฮ็ดหยังทั้งสิ้น บ่ให้เอาเด็กหลอดแก้วมาเกี่ยว บ่ ทุกอย่างเลย ใช้คำว่าบ่อย่างเดียว คือถ้าบ่แม่นเลือดข้อยแล้วก็ข้อยก็บ่เอาอีกเลย ทำนองนั้นเนาะค่ะ คือฆ่าให้ข้อยตายไปเลย เพิ่นบอกจั่งซี้ มุ้ยก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดนะคะ เครียดให้ผัว เครียดแฮงแฮงช่วงนั้นหมู่เจ้า แต่ว่ามุ้ยก็ต้องทำใจ คือว่าอยู่กินนำกันมาแล้วบาดฮู้จักนิสัยกันแล้วนะคะ ถ้าเฮาสิไปศึกษาผู้ใหม่ เว้าง่ายๆโลด สิหย่าผู้นี้ไปศึกษาผู้ใหม่ มันก็บ่แม่นสิ่งที่มันง่ายเด้หมู่เจ้า บ่แม่นสิ่งง่ายที่เว้ากันมื้อหนึ่งสองมื้อมันก็สิรู้เรื่อง อันนี้มันใช้ระยะเวลาเป็นปี หลายปีอีหลี ที่เฮาอังมาได้รู้จักกันปานนี้ นี่ล่ะสิ่งที่มุ้ยอยากจะมาบอก สิมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังสาวสว่างบ่มีลูกจักเทื่อนะคะ แต่ถามว่าปัจจุบันนี้รู้สึกจั่งใด ซื่อๆล่ะค่ะทุกคนค่ะ อยากได้ลูกอยากได้เต้าก็ ความนั้นมันก็เหี่ยไปพอดีเลย มันก็จางไปเลยนะคะ แต่ถ้าผู้ใดมีก็ดีใจนำนะคะ แล้วก็ทั้งดีใจทั้งแบบว่าต้องบอกว่าต้องเฮ็ดงานหนักกว่าเก่า <laughs> นะคะ เพราะว่าลูกเต้าเนาะ บ่แม่นว่าเงินบาท 2 บาทค่าเรียนนะคะทุกคน ซั่วเขาสิใหญ่นะคะ เงินเป็นสิบๆล้านนะคะ แต่ว่าเฮาสิได้เสียน้อยเสียหลายนั้น เฮาบ่ได้รู้จักนะคะ แต่ว่าหากปัจจุบันนี้เนาะ ต้องเบิ่งเอา นั่นล่ะค่ะ สิ่งที่สำคัญ ฮักแพงไผก็อยู่นำเขาให้ได้ แค่นั้นเป็นพอนะคะ อย่างเช่นสาวสว่างตอนนี้ก็อยู่กับ แฟนมานี่ก็โดนพอสมควร แล้วก็รู้จักนิสัยเขาคักแล้วนะ แบบว่าถ้าสิให้ไปเริ่มต้นใหม่นี่มันก็คือสิยาก เพราะหนึ่งเฮาก็บ่มีปัญหาอิหยังมากมาย เพียงแค่ว่าเฮาบ่มีคนสืบทอดสกุลแค่นั้น เท่านั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะ มันก็เลยบ่ต้องไปคิดหยังมากมายซะ เอา อยู่เฒ่าสองเฒ่าก็บ่เป็นหยัง เพียงแค่ว่าการดูแลปฐมพยาบาลช่วงเวลาป่วยเฮานี่ ช่วงเวลาเป็นผู้เฒ่า ว่าง่ายโลด เฮาต้องเตรียมพร้อมไปเบิดคุอย่าง นั่นคือสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดเลยนะคะ นี่ล่ะอยากบอกเว้า อยากเล่าสู่กันฟังนะคะ สิ่งที่เฮาได้รู้แล้วก็คือรู้เนาะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่รู้แล้ว เฮาก็ฟ้าวบอกกันจั่งซี้นั่นล่ะนะคะ อย่าเก็บ อย่ากำไว้ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่เขาแบบว่าท้ออยู่คือกัน เฮาสิไปตอกย้ำเขาก็บ่ได้เด้ แฟนเฮาก็ดี เป็นไปได้ก็คือเป็น เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เป็นกำลังให้กันนะคะ ให้รู้สึกเขารู้สึกเฮานะคะ ให้เข้าใจเขาหลายๆ ถ้าเข้าใจเขาบ่หลายพอก็คือจั่งว่าล่ะทุกคน บางเทื่อมันก็มีนะ วันเลิกรามันก็มาคือเก่านะคะ บ่ต้องว่าไผต่อไผล่ะเนาะ นี่ล่ะชีวิตคู่ทุกคนค่ะ มันก็มีเป็นช่วงระยะห่าง ระยะใกล้ชิด แล้วก็ระยะเด็ดขาดอีกต่างหากนะคะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ นี่ก็อยากฝากไว้นะคะ ให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ถ้ามีอิหยังให้ฟ้าว อยากจะรู้อิหยังให้ฟ้าวถาม ให้ฟ้าวไปตรวจเช็คให้รอบคอบ ให้รวดเร็วทันใจ เพราะว่าเมื่อเฮาอยากได้ลูกได้เต้าจั่งซี้นะคะ ข้อควรคำนึงเลยนี่ล่ะ คือชีวิตของเฮานี่ล่ะ ภายภาคหน้า เฮาอยากมีคนสืบสกุล เฮาอยากจะมีคนอยู่ใกล้ๆเฮา ปลอบเฮายามเวลาเฮาไข้เฮาป่วยแม่นบ่ มีลูกอยู่ใกล้ก็ยังไค คือกันกับเฮาอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่จั่งซี้ล่ะหมู่เจ้าเอ้ย บ่ว่าไผนะคะ ถ้ามีลูกเห็นหน้าลูกก็ยังว่าพอมีแฮง มีอุ่นในหัวใจแม่นบ่ อันนี้ซุข้อยก็เลยต้องเลือกที่ต้องใช้ชีวิตคู่กันไปในลักษณะนี้เลยนะคะ ถามว่ามันสิอยู่ยากบ่ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้รู้จัก แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าไปได้นะคะ อยู่สบายๆนะคะ ตื่นเช้ามาก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ แลงมาก็อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดอย่างแหน่ก็นั่งถามข่าวคราวกันแต่ละมื้อในระหว่างวัน แล้วก็เบิ่งโทรทัศน์กันนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็แล้วจั่งซี้ เนื้อคู่เป็นจั่งซี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรนะคะ ก็เลยสบาย สบายในจุดๆหนึ่ง เว้าง่ายโลด แต่ถามว่าลำบากอย่างอื่นมากมายบ่ ก็คือแต่ละมื้อเฮาก็ต้องไปทำงานนี่ล่ะ มันก็ลำบากแหน่ แต่สิไปลำบากไปเบิดซุอย่างมันก็บ่แม่นดอกค่ะนะคะ ชีวิตของเฮานะคะ มันก็เป็นกราฟนั่นล่ะ ถ้ามันขึ้นลงแหน่มันก็ตามบันไดของมันนั่นล่ะค่ะ ทุกคนคะ ถ้าเฮาเข้าใจชีวิต การใช้ชีวิตทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ไสก็ง่ายไปเบิดนั่นล่ะ บ่ได้ยากเบิดทุกอย่างหรอกค่ะทุกคน โอเคเนาะ นี่ล่ะ สาวสว่างก็อยากมาเว้ามาคุยให้ฟังนะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องนั้นอยากจะให้ได้รับรู้เนาะว่าบ่มีลูกมีเต้าเพราะสาเหตุหยังนะคะ เป็นหลักเลย แล้วก็แฟนเพิ่นก็ที่แรกก็คืออยากได้อยู่นะ อยากได้เด้ ว่าเห็นเมียกระตือรือร้นแล้วก็อยากได้ แต่ปรากฏว่ามันเฮ็ดบ่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เฮาสิไปเฮ็ดเด็กหลอดแก้ว หรือว่าสิไปเฮ็ดกิฟต์จั่งซี้ มันก็บ่ได้แล้วหมู่เจ้า มันก็เป็นทางตันสำหรับข้อยเลยนะ ถ้าไปเฮ็ดนี่ก็คือว่าเอาข้อยไปฆ่าให้ตายเลย ทำนองนั้นเนาะค่ะ เพิ่นบอกจั่งซี้นะคะ ถ้าสิเอาเลือดผู้อื่นมาผสมกับเจ้า ข้อยบ่ยอมทำนองน่ะ โอ้ยเนาะ ถ้าบ่ยอมแล้วข้อยสิอยู่จั่งใดล่ะ คิดว่านะคะ <laughs> ก็เลยได้ตัดสินใจว่า เอาเป็นเอกฉันท์ ถ้าอยู่นำกันได้ก็คืออยู่ ถ้าอยู่บ่ได้ก็คือเฮาบ่ต้องเว้าหยังกันมากมาย เพราะว่าโลกทั้งโลกเนาะ แต่ละมื้อนี่ก็ยังบ่รู้จักว่าอยู่นำกันได้จักชั่วโมงนะคะ แต่ขนาดนี้ย่างออกไปข้างนอก สิพ้อคนใหม่บ่ เฮาก็ยังบ่รู้จักอีกนะ แต่ว่าถ้ากลับคืนมาบ้านปุ๊บเนี่ย เฮายังเห็นหน้ากันอยู่ ก็หมายถึงว่าโลกนี้ก็ยังอยู่นำกันได้อีกโดนนะคะ นี่ล่ะ เนื้อคู่หมู่เจ้าเอ้ย เนื้อคู่กับไม้ตะเขียบนี่ล่ะ <laughs> เนาะ บ่เว้าหยังกันมากมายนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเฮาหลายๆนะคะ เบิ่งกันและกันดีๆเนาะ อิหยังควรให้อภัยกันให้อภัย อย่างบ่ต้องมีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ชีวิตเฮานะคะ ทุกคนคะ สร้างขึ้นมา อยากจะให้มันสวยหรูดูดีไปจั่งใดนะคะ เฮ็ดเอาเด้อค่ะ บ่ว่าหยังกันดอก <laughs> เพราะว่าสาวสว่างก็พยายามต่อยอดเจ้าของไปเรื่อยๆเนาะ แม้กระทั่งการอยู่การกินคุมื้อนี้ก็กินได้เท่าที่กินนะคะ กินให้อิ่มแล้วก็นอนให้หลับ แค่นั้น ตื่นขึ้นมาทำงานต่อนะคะ คือจั่งมื้อนี้ก็เตรียมตัวแล้ว ก็สิไปเฮ็ดงาน มาเล่าก่อนนะคะ ก่อนสิไปนั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิบ่ได้ไปหาไผมากมายนะคะ เพราะว่าสาวสว่างเฮ็ดงานเต็มที่แล้ว มันก็เมื่อยนะคะ เมื่อยอยู่เฮือนเทิงอันนี้ กลับคืนมาได้นอนมื้อละ 2-3 ชั่วโมงนี่ก็ยังว่าดีถมแล้วนะคะ ทุกคนคะ แต่ละมื้อนี่เฮ็ดงานหลายแฮงนะ มันหนัก บางมื้อก็หนักแฮงจนแบบหัวเสีย บางมื้อก็หนักจนแบบว่าสลบน้อยพู้นล่ะ เพราะหยัง เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานนี่ เฮาเป็นอันนี้เนาะ ทุกคนคะ กรรมกรก็สิว่าได้นะคะ เฮ็ดงานโรงงานนี่ บ่แม่นว่าโรงงานที่แบบอันนี้เลยเด้ บางมื้อก็หนัก บางมื้อก็เบา สิเว้าจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าหนักจั่งใด หนักคือเฮาต้องดึงของที่มันใหญ่ๆ แล้วก็หนักๆนะคะ บาดนี้หัวสมองเฮาก็ต้องแล่น บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดงานเวียกหน้าเดียวจั่งซี้เด้ทุกคน ต่อมื้อนั้นเฮาเฮ็ดงานหลายหน้าอีหลี มันก็เลยต้องจำหลาย แล้วก็มันบ่แม่นภาษาบ้านเฮาพร้อม ภาษาเขานะคะ คุยกันแต่ละเทื่อนี่จ้งเจ้งจ้งเจ้ง บ่แม่นภาษาเฮาดอก ภาษาเขาส่วนหลาย แม่นเอื้อยกับน้องเฮ็ดงานในโรงงานก็คือกันนะคะ ก็ต้องใช้ภาษาเขาคือกัน นี่ล่ะ เวลาคุยกับหมู่กับพวกจั่งซี้ ถ้าบ่จำเป็นใช้ภาษาไทย ต้องใช้ภาษากลางของเขา ก็คืออังกฤษนั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามฝากไว้นำแหน่เด้อจ้ะนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนแหน่นะคะ เป็นกำลังวังชาให้ทางสาวสว่างนำแหน่ เพราะว่าบ่ไหวอีหลีนะคะ ที่สิได้ไปเวียนหาหมู่หาพวก แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกน้ำใจอีหลีนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ อยู่นำกันโดนๆเลย คิดฮอดก็คิดฮอดนะคะ หมู่พวกที่ผ่านร้อนผ่านฝนกันมา การเฮ็ดยูทูบ แต่ว่าเฮาก็ต้องทำใจนะคะ ถึงเวลาเฮาต้องใช้บทบาทของเจ้าของบ้างนะคะ เพื่อหยัง เพื่อทั้งครอบครัว แล้วก็ชีวิตของเจ้าของนี่แหละเป็นหลักนะคะ เว้าตรงๆโลดเนาะ มื้อนี้สาวสว่างต้องขอตัวแล้วนะคะทุกคนคะ เริ่มเข้าภาวะเข้าเฮ็ดงานแล้วเนาะ เวลามันก็คลอกๆๆๆไปเรื่อยๆนะคะ เฮาก็เริ่มเตรียมตัวไปกับกาลเวลานั่นล่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะนะคะ ฝากไว้นำแหน่จ้ะ ไว้พ้อกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าลืมรักษาสุขภาพ บ๊ายบายจ้า